สำหรับใครนะคะที่มีอาการในเรื่องของการปวดข้อปวดกระดูกทานอาหารเสริมมาเยอะมากๆหลากหลายยี่ห้อนะคะบางคนก็ไปใช้วิธีการฉีดยาเข้าตามข้อต่างๆนะคะกินสมุนไพรกินอาหารเสริมต่างๆแต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนวันนี้อ้อยมีผลิตภัณฑ์ที่อ้อยทานเองและเห็นผลลัพธ์จริงอ้อยมีปัญหาในเรื่องของหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทอาการก็คือมีอาการปวดหลังล้าวลงสะโพกแล้วก็ชาไปที่ขาก็ไปทำการผ่าตัดมาแล้วแต่หลังจากที่ผ่าตัดมาอาการยังไม่ดีขึ้นเลยอ้อยเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะที่มีอาการแบบอ้อยแล้วไปทำการผ่าตัดมายังมีอาการแบบเดียวกันก็คือยังไม่สามารถกลับมานั่งหรือใช้ชีวิตปกติได้อ้อยบอกได้เลยว่าอ้อยผ่านตรงนั้นมาก่อนเขาอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้อยทานเองและเห็นผลลัพธ์จริงนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ไฉไลโบเน่เรามีสารสกัดตัวหนึ่งชื่อว่า eggshell membrane นะคะหรือเยื่อหุ้มเปลือกไข่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะตัวนี้คือการทำงานของเขาจะวิ่งตรงไปในส่วนของกระดูกเลยไปลดปวดลดอักเสบและไปฟื้นฟูในส่วนของกระดูกที่เสื่อมและพรุนให้กลับมาดีขึ้นยังสามารถช่วยในเรื่องของเชื่อมเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหลังผ่าตัดได้ด้วยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนจริงๆอ้อยเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่หนึ่งซองแรกรู้สึกได้เลยว่าอาการที่มันตึงอาการที่มันปวดนะคะมันค่อยๆดีขึ้นและเมื่อทานครบนะคะหนึ่งเดือนอ้อยสามารถกลับมานั่งทำงานได้ปกติและครบสองเดือนตอนนี้ก็คือสามารถขับรถไปกลับต่างจังหวัดได้แบบสบายมากโดยที่ไม่ต้องใส่ที่รัดหลังหรือไม่ต้องให้ใครมาขับรถให้เลยนอกเหนือจากการที่เขามีในส่วนของเยื่อหุ้มเปลือกไข่แล้วนะคะที่มีในส่วนคอลลาเจนที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อโดยตรงนั่นก็คือคอลลาเจน type ทูและเปปไทด์และก็มีในส่วนของแคลเซียมซึ่งวันนี้เราใส่ตระกูลแคลเซียมที่ดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคนมีโรคประจำตัวสามารถทานได้โดยที่ไม่ตกค้างใดๆทั้งสิ้นนะคะนั่นก็คือแคลเซียม L-threonate ทุกตัวที่เกี่ยวกับกระดูกอยู่ในซองนี้เลยสำหรับคนที่มีอาการปวดแล้วอ้อยแนะนำให้ทานเช้าหนึ่งช้อนก่อนนอนหนึ่งช้อนหนึ่งซองแบบนี้นะคะบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมจะได้สิบวันนะคะแต่ถ้าทานบำรุงก็คือหนึ่งซองจะได้ยี่สิบวันเลยวันนี้อ้อยมีโปรพิเศษสำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็ทานมาเยอะแล้วแล้วเหลือเงินก้อนสุดท้ายจริงๆที่แบบอยากจะดูแลสุขภาพวันนี้นะคะซื้อหนึ่งซองจากเก้าร้อยเก้าสิบนะคะเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบและพิเศษกว่านั้นซื้อสองซองจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วก็แถมฟรีให้อีกหนึ่งซองนะคะซึ่งเป็นขนาดเดียวกันตกวันละสี่สิบกว่าบาทเท่านั้นทานได้หนึ่งเดือนและแถมเป็นตัวขวดชงให้อีกหนึ่งใบนะคะบอกเลยว่าชุดนี้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ชัดเจนจริงๆค่ะลองเปิดใจทานกันดูนะคะ